ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เลยหนูตั้งใจมากเลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูสายทองแดงพัฒนานะคะ เราก็เคยพัฒนามาครั้งหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จ
ขายครั้งแรกหมดเลยครั้งแรกหมดเลยครั้งแรกหมดเลย
เลยมาครั้งนี้นะคะ เราก็เลยเกิดการติดใจมีลูกค้าท่านถามเกี่ยวกับสายทองแดงคอรอก็เลยจัดทำการพัฒนาสายทองแดงนะคะ หรือว่าหนูพุกสายทองแดงขนก็จะออกทองแดงทองแดงสวยไม่แน่ใจว่าทองแดงต่อ <laughs> หรือว่าสีอะไรดีแต่ด้วยความที่ว่าคอรอเห็นมองเห็นแล้วก็ชอบในความเป็นทองแดงนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าสายพันธุ์ทองแดงนะคะ สีออกมาก็จะสวยๆประแหลมประแหลมประหลาดประหลาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าคอรอชอบของแปลกๆประหลาดประหลาดเนาะ <laughs> แล้วนี้เลยครั้งนี้ก็เลยมีการพัฒนาสายทองแดงออกมานะคะ เพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้าที่ได้ทักถามมาว่ามีสายทองแดงอีกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็ปิดการขายอย่างรวดเร็วเลย ครั้งนี้หนูก็เลยพัฒนาสายทองแดงออกมาอีก เพื่อมาเป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มหนูอินดี้นะคะ เพื่อที่เพื่อนๆท่านใดที่แบบสนใจชอบในของแปลกๆใหม่ๆเหมือนกับข่อหล่อ แข่แหล่นะคะ ว่าเฮ้ยหนูทองแดงหรือว่าหนูขาดสารอาหารนะคะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยหนูขนเขาเป็นอย่างนั้นมันขาดสารอาหารหรือเปล่า อันนี้หนูขอ confirm เลยนะคะ ว่าสินค้าการเลี้ยงดูแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์เป็นอย่างดีเลี้ยงดูดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นอยู่หรือว่าอาหารหรือว่าน้ำเราดูแลอย่างดีเพื่อพัฒนาขึ้นมา ในเรื่องของการพัฒนานะคะของเราก็จะมีจุดมุ่งหมายนั้นคือไม่ใช่ว่าเพียงแค่หนูสวยแข็งแรงนะคะ เราจำเป็นต้องพัฒนาหลายๆอย่างเพื่อออกมาตอบโจทย์ตามที่เราต้องการมากที่สุดพัฒนาออกมาที่แบบแปลกๆใหม่ๆประหลาดประหลาดขนแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยโหชอบมากเลย <laughs> กับวันนี้เลยนะคะ กับสายทองแดงพัฒนาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วก็เห็นด้วยตาเลยว่าสายทองแดงสวยงามแล้วก็แปลกประหลาดขนาดไหนแปลกเท่ากับข่อหล่อแข่แหล่หรือเปล่านะคะ <laughs> ในกับสายทองแดงนะคะ ก็เกิดจากการที่เราพัฒนาพ่อพันธุ์ที่ขนจะมีลักษณะบอกแบบทองแดงทองแดงหน่อย แล้วก็เน้นแม่พันธุ์ที่มีขนออกทองแดงท่านเองนะคะ พอผสมรวมกันปุ๊บเราก็จะ confirm ไม่ได้ว่าหนูออกมาจะเป็นสายทองแดงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นหนูพุกปกติหรือว่าหนูสายธรรมดาเป็นตัวดำอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ confirm 100% ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าหนูทุกตัวบางครั้งเวลาเราผสมพันธุ์เขาติดพ่อเยอะ หรือว่าติดแม่เยอะอันนี้เราก็ไม่สามารถระบุได้ แต่ว่าทุกๆครั้งที่เราขายก็เกิดจากการพัฒนา และก็คัดหรือว่าคัดกรองออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะตกออกทองแดงไหม เหมือนรุ่นทองแดงชุดนี้นะคะ เราจะไม่ได้เปิดจำหน่ายตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราจำหน่ายแต่เด็กเรากลัวประมาณว่าคล้ายๆกับเราเนาะ เคยซื้อหนูมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่เคยโดนหลอกนะคะ ก็โดนหลอกเหมือนกันแหละ <laughs> ด้วยความที่ว่าชอบด้วยความแปลกประหลาดเนาะก็สั่งหนูเขาบอกว่าขนมันก็จะออกประหลาดประหลาดแบบตัดขาวดำอะไรอย่างเงี้ยโหก็สั่งเลยด้วยความที่ว่าพอสั่งมาปุ๊บมันเจอหนูเฮ้ยไหนเขาบอกว่ามันจะเป็นสีแบบออกขาวตัดดำอะไรอย่างเงี้ยออกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็เลยพอโทรถามเขาเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนครับโตเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนพอปรากฏว่าเราก็ไม่ใช่ว่านั่นเนาะเราก็เลี้ยงมาเราก็ทราบเนี้ยก็คือสรุปกันเลยว่าโดนหลอก <laughs> ถามว่าเข็ดไหมก็ไม่เคยเข็ดค่ะ <laughs> เหมือนครั้งนี้นะคะในเรื่องของการจำหน่ายสายแผงพัฒนานะคะเราก็เลยเอาประสบการณ์ในครั้งนั้นมาเปลี่ยนวิธีในการที่ว่าเราจะขุนเลี้ยงให้เขาโตพร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ก่อนและก็มั่นใจในขนของเขาว่าจะออกทองแดงไหมจะติดทองแดงแค่ไหนเราจะจำหน่ายในขณะที่ว่าเรามั่นใจจริงๆนะคะว่าสินค้าของเรามีคุณภาพเราถึงจะเปิดจำหน่ายเหมือนชุดนี้นะคะหนูก็จะขุนขุนขุนไปเรื่อยๆจนเขาโตและก็มั่นใจว่าสินค้าของเราสีออกทองแดงนั่นเองนั่นหมายถึงว่ารับประกันคุณแล้วก็ไว้ใจได้เลยว่าเมื่อลูกค้าสั่งว่าอยากได้ทองแดงนะมันก็ต้องเป็นพันธุ์ทองแดงหรือว่าสายของทองแดงขนสีทองแดงดำเงาไม่ใช่ออกทองแดง แบบเป็นฝรั่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจึงจะจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าสินค้าชุดนี้นะคะจะเป็นสายทองแดงจริงๆทองแดงก็ออกจะสวย <laughs> สีออกเหมือนผมคนหรือเปล่าคะเนี่ยเหมือนสีผมข่อหล่อ แข่แหล่เลยก็จะทองแดงดำๆปะแลมปะแลม <laughs> หรือว่าในความที่ว่าเป็นทองแดงนะคะ สินค้าของเราก็จะจำหน่ายเป็นทองแดง เมื่อเราเปิดตัวแล้วอันนี้จะให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะคะ ว่าสินค้าสายทองแดงหรือว่าการที่เราพัฒนาแผงออกมาให้เป็นสายทองแดงก็จะประมาณนี้ และเมื่อถึงเวลาจำหน่ายนะคะ เราจะเปิดจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งเมื่อ หนูเขาพร้อมมีความแข็งแรง ความสมบูรณ์ สมบูรณ์ทั้งร่างกาย แล้วก็สมบูรณ์ในรูปร่าง แล้วก็ขนเงางามอะไรอย่างเงี้ยออกทองแดง สวย perfect เราจะพร้อมจำหน่ายนะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามในสายแผงพัฒนาหรือว่าการพัฒนาหนูให้ออกมาเป็นสีทองแดงให้มากที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของข่อหล่อ แข่แหล่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ดิ้งดิ้งดิ้ง